onprapastory
สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับ onprapastory อีกแล้วนะจ๊ะ ในคลิปนี้นะคะเล็กก็จะมาบอกว่ากันแดดเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากที่สุดในชีวิตประจำวันของเราเลยนะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าไม่เคยทากันแดดเลยลงแค่เซรั่มแล้วก็ครีมที่แบบว่าผสม ค่ากันแดด SPF น้อยๆนะคะทุกคนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเด้อคืออยากจะให้ทุกคนแบบว่า ใส่ใจในเรื่องของการทากันแดดนิดนึง ถ้าทุกคนไม่ทากันแดดเลยก็คือจบนะคะ แสงแดดก็ยังจะเข้าไปในผิวหน้าของเราอยู่ วันนี้นะคะเล็กก็จะมาบอกถึงกันแดดตัวโปรดของเล็กเองนะคะ ที่เล็กใช้มานานกว่า 3 ปีแล้วนะทุกคน เป็นกันแดดตัวโปรดที่เล็กชอบมากนะคะ ทุกคน ตัวนั้นเลยก็คือนี่จ้า เป็นสาเก Light Silk Sunscreen นะคะ ทุกคนของมานานะ ตัวนี้เล็กใช้มานานกว่า 3 ปีแล้วนะทุกคนชอบในความที่แบบว่า เป็นกันแดดสูตรแพทย์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะทุกคน คือแบบว่าน้องเขาแบบมี SPF50PA+++ แล้วก็ป้องกัน UVA UVB ป้องกันฝุ่นควันมลภาวะ ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์ จากหน้าจอมือถือจากหน้าโทรศัพท์มือถือเหมือนกันไหม จากหน้าจอคอมนะคะทุกคนสำหรับสาวๆในออฟฟิศที่แบบนั่งทำงานควรที่จะทากันแดดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวโปรดของเล็กเดี๋ยวจะพามาดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็ใช้มานานแล้วนะทุกคน 3 ปีอย่างที่บอก 3 ปี คือแบบไม่เคยเก็บหลอดเลย ตัดหลอดแล้วก็ทิ้งตลอดเลยนะจ๊ะ ข้างในของเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ แล้วก็มีตัวล็อกแบบนี้นะ คือแบบดีมาก นี่จ้า ออกมา หลอดเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน บังไว้ไหม บังประมาณว่าเป็น beauty blogger นี่นะคะจะเป็นหลอดสีฟ้าแบบนี้นะ เนื้อของเขาคือบางเบามาก เดี๋ยวเล็กจะให้ดูตัวที่เล็กใช้แล้วก็ตัดหลอดนะทุกคนนี่ อันนี้คือหลอดที่ตัดไปแล้วนะทุกคนดู ข้างในเนื้อน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีเนื้อนะ แต่ว่าใช้ได้กับทุกสภาพสีผิวนะคะ เพราะน้องไม่ผสมรองพื้นนะคะทุกคน คือแบบเนื้อบางเบามาก เดี๋ยวจะเอามาให้ดู จะให้ดูเนื้อกัน เราจะมาดูเนื้อกันนะคะทุกคน นี่ นี่จ้า เนื้อกันแดดของน้องเขาเดี๋ยวปิดฝาก่อนแป๊บนึง เรียวมากเลยนะฉันคลิปนี้ นี่จ้าเนื้อกันแดดของน้องจะเป็นสีเนื้อนะทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นเป็นเห็นไหมอะเห็นเป็นสีนี้ สีเนื้อ อันนี้เป็นสีเนื้อนะคะ น้องเป็นเนื้อใยไหมนะคะ บางเบาเกลี่ยง่ายมาก ตัวนี้นะคะไม่มีน้ำมัน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะ เป็นสูตรแพทย์ที่แบบว่าคิดค้นมาเพื่อผิวบอบบางแพ้ง่ายโดยเฉพาะนะทุกคน ใครที่มีผิวแบบแพ้ง่ายคือแบบใช้ได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้คือเกลี่ยง่ายมาก นี่เห็นไหม เขาก็น้องเขาก็จะขาวขึ้นมา1ระดับนะคะ เกลี่ยง่ายบางเบานี่จะเทียบให้ดู ตัวนี้ข้างนี้ข้างที่ทานะ ข้างนี้ข้างที่ไม่ได้ทา น้องก็จะขาวขึ้น1ระดับ ไม่ได้ขาวเวอร์ ไม่ได้ขาววอกนะคะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยควบคุมความมันบนผิวหน้าของเราได้อีกด้วยนะคะ และยังไม่ทิ้งคราบลงบนผิวหน้าของเรานะคะ น้องยังแบบว่าสามารถทาทับไอ้นี่ได้เลย ทาทับไอ้นี่ ทาทับเครื่องเมคอัพได้เลยนะคะทุกคน ทาทับเครื่องสำอางอันนี้ก็คือเล็กยังไม่ได้ล้างหน้านะ ก็ยังมีเมคอัพติดอยู่นะคะ สามารถทาทับได้เลยโดยที่ไม่เป็นคราบนะทุกคนแบบนี้นะจ๊ะ น้องก็จะเกลี่ยง่ายบางเบานะจ๊ะแบบนี้ แถมยังช่วยปกป้องได้สูงสุดมาก PA 3+ นี่เห็นไหม เห็นความเปลี่ยนแปลงไหม อันนี้ก็จะขาวขึ้น1ระดับนะคะ สามารถทาได้ตลอดไม่ทิ้งคราบนะทุกคน ชอบตรงนี้ ชอบตรงที่แบบ ความเป็นเนื้อของเขาที่แบบบางเบา เนื้อใยไหมบางเบา เป็นเนื้อคล้ายๆออกรองพื้นนะทุกคน แต่ว่าน้องไม่ผสมรองพื้นเลย คือแบบว่าบางเบาเกลี่ยง่ายชอบตรงนี้ น้องคือปลอดภัยสุดนะคะ แล้วก็ non chemical 100% นะคะทุกคน หน้ากล่องเขาจะเคลมมาแบบนี้นะ อยากแนะนำเลยทุกคนตัวนี้ใช้ดีสุดนะจ๊ะ ไปตามกันได้เลย หาซื้อได้ที่ ตัวแทนมานาทั่วประเทศนะคะ ทุกคน ใครที่แบบว่าอยากลองใช้นะคะ บอกว่ามันใช้ดีมาก คือเล็กใช้มานานกว่า3ปีอะคิดเอาอะ คือมันดีสุดนะคะทุกคน ถ้าใครอยากสั่งซื้ออยากทดลองใช้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ทุกคนให้ทุกคนเข้าไปสอบถาม ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ และนี่ก็เป็น1ไอเทมสุดโปรดกันแดดสุดโปรดในปี 2020 ของเล็กเองนะคะทุกคนไปลองใช้กันนะ แล้วทุกคนจะติดใจ ลองแล้วจะรักมากเลยทุกคนเรื่องจริงอันนี้แบบมันใช้ดีใช้ดีจริงๆเล็กใช้มานานก็เลยอยากจะมาบอกต่ออยากจะมาแชร์กับทุกๆคนนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่กำลังมองหากันแดดดีๆสักตัวที่แบบใช้ยาวๆใช้นานๆแล้วก็เพื่อผิวแพ้ง่ายด้วยนะจ๊ะทุกคนฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเล็กด้วยนะคะสามารถติชมคอมเมนต์หรือว่าบลาบลาบลาได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ